สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ กลับมาแต่เช้ามืดนะครับตีห้าครึ่งหลายท่านรอฟังกันอยู่ นี่ก็คือรายการข่าวแบกดินรายการข่าวตลาดล่างที่ โดนเขาดูถูกดูแคลนครับว่าเป็นรายการข่าวตลาดล่างอ่ะจะตลาดล่างตลาดบนหรือว่า รายการข่าวแถวสำเพ็งอะไรก็แล้วแต่ ไม่คิดอะไรมากแล้วไม่คิดอะไรมากแล้ว อ่ะวันนี้วันอังคารแล้วนะครับตรงกับวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมนะครับมาฟังข่าววงการบ้านการเมืองที่เจาะลึกมาได้ ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับทำใจนิ่งๆ พ่อคุณรุนช่องเอ้ย ไม่ต้องมาแซะผมไม่ต้องมาด่าผมไม่ต้องมาแซวผม ท่านจะรักพรรคการเมืองไหนเนี่ยเป็นความคิดของท่าน ทำใจนิ่งๆ เพราะข่าวคราวนี่ผมหามามันเป็นอย่างนี้ แล้วก็วิเคราะห์กันมันจะจริงไม่จริงจะจริงไม่จริงวันข้างหน้าเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนั่นอีกเรื่องหนึ่ง นั่นอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ท่านฟังผมท่านฟังไม่ได้ เปลี่ยนไปที่อื่น เปลี่ยนไปที่อื่นช่องมันมีเยอะแยะเป็นร้อยช่อง ถ้าท่านอยากจะฟังผม ก็ฟังด้วยใจนิ่งๆครับ ใจนิ่งๆผมเองไม่ได้ผูกพันอะไรกับพรรคไหน นะไม่ได้ผูกพันจะมีก็พรรคเล็กๆแต่ก็ยังไม่รู้อนาคตอนางอเวลานี้พรรคเล็กมันไปยาก ยาก ใช่ไหม เมื่อมันไปยากก็ต้องเตรียมเนื้อเจียมตัว ผมเจียมเนื้อเจียมตัวเสมอครับเอาเอางี้ไม่ได้คุยเรื่องตัวเอง ธรรมนัสขนหัวลุกครับ ขนหัวลุกอะไรอีก ทำไมต้องขนหัวลุกกับพรรคก้าวไกล ทำไมธรรมนัสไม่ขนหัวลุกกับพลังประชารัฐ เอ้ยขออภัยทำไมธรรมนัสไม่ขนหัวลุกกับพวกเพื่อไทย นะพลังประชารัฐก็ขนหัวลุกลุกเพราะไม่รู้ว่าใครจะมาถีบเก้าอี้กูลงไปเหมือนกันนี่ขนหัวลุกเหมือนกัน นะและ เพื่อไทยเนี่ย แลนสไลด์ตัวจริงเสียงจริงครับ ธรรมนัสไม่รู้สึกรู้สาไม่ขนหัวลุกอะไรเลยครับแต่ดันมาขนหัวลุกกับ ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ขนหัวลุกกับพรรคก้าวไกล และก็เปิดเผยอย่างที่เรียกว่าออกมาสารภาพเลยครับ เอ่อธรรมนัส เลขาธิการพรรค พลังประชารัฐ พูดในที่ประชุมพรรคของเขาเอง บอกว่า ถ้าเราไม่สามัคคีกันเนี่ย ถ้าเราไม่สามัคคีกันจะทำให้แพ้พรรคก้าวไกล ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าสสพลังประชารัฐร้อยละเก้าสิบเก้าเรารักกัน ผมยืนยันว่าเรารักกันสังเกตว่าเราจะทำอะไรกันเรากัดกันเสมอเอ้ยไม่ใช่เราเรารักกันเสมอ เป็นทีมแท็กทีมกันฟัดกันอ่า ก็เล่นกันสนุกสนุกเหมือนทีมฟุตบอลนะเตะกันไปเตะกันมาแล้วก็มากอดคอกันจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าพี่ธรรมนัส นะเรารักกันแล้วก็ออกมาขู่ว่าระวังจะทำให้แพ้พรรคก้าวไกล นะจะทำให้แพ้พรรคก้าวไกล นักข่าวก็ถามว่ามองอย่างเนี้ยเป็นการให้เครดิตพรรคก้าวไกลไหม ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าเราไม่ได้มองเป็นศัตรู นักข่าวก็ถามย้ำว่าการที่ยกตัวอย่างพรรคก้าวไกลขึ้นมาแสดงว่าเขามีคะแนนนิยมที่ดีกว่าใช่ไหม ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าพรรคการเมืองเนี่ยเวลาสู้กันในสนามมันมีไม่กี่พรรค อย่างเช่นพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยนี่สู้กันหนักผมไม่ได้มองว่า ผมไม่ได้มองว่าพรรคก้าวไกลพรรคเดียวก็สู้กันหลายพรรคนี่ธรรมนัสเขาว่างี้นะ ทีนี้ทิมพิธา ทิมพิธาเขาบุกหนักอีสานนะครับเขาบุกหนักภาคอีสาน เขาก็ไปจัดประชุมที่ขอนแก่น ใครๆก็ไปขอนแก่น และก็เพื่อไทยเขาก็จะไปเอาที่ขอนแก่นปลายเดือนนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบแปดใช่ไหม นักข่าวเขาถาม ทิมพิธาว่า หนักใจไหมสู้กับพรรคเพื่อไทย ที่เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกัน พิธาลิ้มเจริญรัตน์บอกว่าไม่หนักใจ ในระบอบประชาธิปไตยการแข่งขันเป็นเรื่องดี คนที่ได้ประโยชน์คือประชาชน ใครแก้น้ำท่วมน้ำแล้งได้ดีรวมถึงปัญหาหนี้สินเกษตรกร ผมคิดว่าจะเป็นทางเลือกและเป็นการแข่งขันในเชิงนโยบายประชาชนได้ประโยชน์ แล้วนักข่าวเขาก็ถามว่าประยุทธ์บอกว่าจะยุบสภา นะ ก็บอกว่าตอนนี้ที่บอกไม่ยุบไม่ยุบตัวเห็นสัญญาณลงมีสัญญาณลงพื้นที่กันทั้งนั้นไม่ว่าพรรคร่วมรัฐบาลหรือที่ไหนอะไรยังไงทิมพิธาพูดถูกนะครับเรื่องของนโยบาย ซึ่งจะต้องแข่งกันกันตรงนี้ แต่อย่าเป็นนโยบายแหกตาประชาชนนะเวลาเลือกตั้งโอ้ยคิดกันมาจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ มันเป็นเรื่องที่ดี แต่เวลาทำเนี่ยมันมีงบประมาณไม่ใช่มีงบประมาณ มันมีงบประมาณพอจะทำกันได้แต่คุณไม่ทำ อย่างเช่นเงินผู้สูงอายุนี่ผมยกตัวอย่าง นะมารดาประชารัฐหรือว่า เอางี้ ข้าว นะพี่น้องชาวนา ประกันราคาข้าว เวลานี้ทำได้จริงไหมไม่มี ไม่เคยสนใจพี่น้องชาวนาเลย ว่าเขาจะขายข้าวเขาจะอยู่ยังไงเขาจะอยู่กินยังไง ไอ้ที่เกษตรเนี่ยเอ้าราคาหมูเป็นยังไงราคาไข่เป็นยังไงไก่เป็นยังไงรัฐบาลพูดถึงบ้างไหม ของแพงนี่พูดถึงบ้างไหมวันนี้ แล้วจะแก้ปัญหายังไงไม่มีพูดถึงเลย ให้พี่น้องประชาชนเขาตกระกำลำบากเขาเดือดร้อนกันอยู่อย่างนี้ คุณไม่เห็นพูดถึงเวลานี้ตั้งหน้าตั้งตาจะหาเสียงชิงอำนาจรัฐกันเพราะหวังอะไรแล้วครับ หวังเงินทอนหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่ยุบสภาหรอกผมจะบอกรอนู่นแล้วครับเมษามีนาเมษาพฤษภาสังเกตเอางี้กันแล้วกัน สังเกตตั้งข้อสังเกตว่าถ้ารถถมดินเคลื่อนที่ วิ่งกันฝักใฝ่วันไหนเนี่ยนะนั่นแหละใกล้ยุบสภาแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้งบประมาณปีหกห้า นะเริ่มใช้แล้วแต่งบมันจะออกช่วงนั้นครับ นี่เกจิอาจารย์เขาว่างี้เขากระซิบผมมาว่า ให้เงินมันออกมาก่อน ให้เงินมันออกมาก่อนมันจะได้มีเงินไป มีเงินไปใช้จ่ายในสนามเลือกตั้งกันบ้าง ฉะนั้น ระบอบประชาธิปไตยบ้านเราเนี่ยถ้าเราคิดกันอย่างลึกๆคิดกันอย่างเครียดๆมันก็จะหวังพึ่งอะไรไม่ได้ เพราะมันไม่เป็นประชาธิปไตย มันไม่เป็นประชาธิปไตยไงครับ มันเป็นระบอบประยุทธ์อย่างที่ผมว่า ทุกคนหันหน้าเข้าเพื่อที่จะ เป็นรัฐบาลอำนาจมีอำนาจในการบริหารประเทศกันหมด ประชาธิปไตยเราไม่ก้าวหน้าเพราะเราไม่เปิดให้พี่น้องประชาชนได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการเลือกสส ในการเลือกสส ฉะนั้นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะอำนาจมันต้องมาจากประชาชนของประชาชนโดยประชาชนอะไรที่ว่านั่นแหละ แต่ที่ผ่านมาเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยอำนาจมันมาจากประชาชนไหม ประชาชนเลือกเข้าไป แล้วพรรคเสียงข้างมากไม่มีโอกาสตั้งรัฐบาล ฉะนั้นอำนาจมันไม่ใช่มาจากประชาชนอย่างแท้จริง อำนาจส่วนหนึ่งเป็นอำนาจแฝงอำนาจลึกลับไม่ใช่ลึกลับแล้วอำนาจแฝงที่มาจากสวสองร้อยห้าสิบที่ใช้แต่งตั้งโดยมือของผู้สืบทอดอำนาจเผด็จการ เผด็จการเขาแต่งตั้งเพื่อจะหนุนอำนาจของเขา เวลานี้อำนาจสวมันยังไม่หมด มันยังไม่หมดแต่ก็แย่งชิงชามข้าวกันก็หวังฟลุกที่จะเข้าไปเกาะ อำนาจพวกนี้เข้าไปเป็นใหญ่เป็นโตกันอีก นี่คือบ้านเมืองเรารัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ยังเห็นกันอยู่ ยังรู้กันอยู่จะทำ primary vote ใช้คนห้าสิบคนร้อยคนทำ primary vote เราไปเทียบต่างประเทศเขาไม่ได้เทียบสหรัฐอเมริกาเขาไม่ได้อย่าไปคุยโม้โอ้อวดเทียบเขาไม่ได้จริงๆครับอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยสองพรรคใหญ่ ริพับลิกันเดโมแครตที่จริงสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีหลายพรรคพรรคเล็กๆก็มีแต่มันไม่เกิดครับก็มีสองพรรคใหญ่ๆเวลาเขาทำ primary vote เนี่ย คนไม่ใช่มาหลักร้อยห้าสิบคนร้อยคนอย่างเมืองไทย เขามาหลักแสนนะครับ หลายแสนจนหลักล้าน เขาทำ primary vote ที่เขาจะเลือกประธานาธิบดีหรือว่าจะเลือกสสมาลงเขตนี้ เขาทำกันอย่างนี้ แต่เมืองไทยเนี่ยพรรคการเมืองแต่ละพรรคการเมืองเนี่ย สมาชิกแค่หลักหมื่น หาสมาชิกยากไปซื้อเอาครับ ไปซื้อสมาชิกเอา นะเงินไม่มากาไม่เป็นเงินไม่มาเซ็นไม่เป็นไม่เป็นสมาชิกไอ้ที่ได้สมาชิกมาด้วยความศรัทธาก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่ได้โดยการซื้อน่ะเยอะผมพูดความจริงอย่างนี้เพื่อให้เห็นความล้มเหลวของระบอบประชาธิปไตย มันล้มเหลวเมื่อล้มเหลวอย่างนี้อำนาจไม่ใช่มาจากประชาชนอำนาจมาจากคะแนนที่ซื้อมา ส่วนใหญ่ซื้อมาครับซื้อมาเขาเรียกว่าซื้อตั้งไม่ใช่เลือกตั้งซื้อมาแล้วก็มาทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติบ้างนะทำหน้าที่ฝ่ายบริหารบ้างมันก็เป็นวงจรอุบาทที่เราเห็นกันอยู่ เราอยากเห็น mass party ครับ เราอยากเห็นประชาธิปไตยเต็มใบเราอยากเห็นประชาธิปไตยอยากเห็นพรรคการเมืองที่มาจากประชาชนที่เขาเรียกว่าพรรคมหาชน หรือฝรั่งเขาเรียก mass party นี่แหละ เรายังไม่เห็นฮะเรายังไม่เห็น เพราะ ไม่มีใครที่จะออกมาคุยกับพี่น้องประชาชนด้วยความจริงใจ มันต้องแถลงนโยบายมันต้องคุยเรื่องนโยบายแล้วต้องพูดจริงทำจริงไม่ใช่รอผสมพันธุ์รอจะกินกล้วยรอจะ อะไรพวกนี้มันก็เละเทะ มันก็เละเทะฉะนั้นคนเนี่ย เขาก็คาดหวังพรรคการเมืองหนึ่ง พรรคการเมืองนะผมไม่ได้ไปเชียร์อะไรเขาไม่ได้เป็นสมาชิกเขาอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ย ที่เขาแลนสไลด์เพราะอะไรเพราะเขามีนโยบายแน่นอน ไอ้ความแน่นอนของเขาเนี่ย เขาก็เขาก็เดินหน้าของเขาไปให้ประชาชนเห็น คนเขาคิดเท่านี้ฮะ คนเขาคิดเท่านี้ในพรรคอาจจะยังไม่เป็นประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับพรรคอื่น แต่ก็มีเรื่องที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะ เขาก็ฟังคนอื่นเหมือนกันไม่ใช่ไม่ฟัง ฉะนั้นเรามาดูหัวหน้าพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ย เราจะเห็นครับ เราจะเห็นขีดความสามารถของแต่ละพรรค และก็ที่โพลที่ออกมาเนี่ย มันก็เป็นโพลที่ทำมาจากป่าช้าไหนผมไม่ทราบเพราะไม่ได้ไปตรวจสอบว่างๆจะตรวจสอบว่าไปทำโพลที่ป่าช้าไหน อย่างซุปเปอร์โพลเนี่ยเขาเผยเผยผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศแค่ หนึ่งพันสามร้อย ตัวอย่างระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก เมื่อวานเนี่ย เรื่องประเมินนายกรัฐมนตรีเขาบอกว่าแคนดิเดตนายกเนี่ย ซุปเปอร์โพลนะครับ แคนดิเดตนายกคนไทยนิยมที่จะ ที่จะ อยากได้นายก เป็นอันดับแรกอันดับหนึ่งร้อยละหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเฮ้ยโว้ยเฮ้ยโว้ย <laughs> ป่าช้าไหนวะไอ้ซุปเปอร์โพล อยากได้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หกสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซุปเปอร์โพลนะ อันดับสอง เจ้าของฉายาส้วมลอยน้ำ อันดับสอง จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ร้อยละห้าสิบแปด จุดหกเปอร์เซ็นต์ เจ้าของนโยบายไข่ ชั่งกิโลขาย อันดับสามสุดารัตน์เกยุรพันธ์ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กรจาติกะวณิชห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อนุชินอนุทินชาญวีรกุล สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ้าของวัคซีนเต็มแขน บอกว่าโพลของซุปเปอร์โพลบอกว่าประชาชน ค่อนประเทศยังสนับสนุนพี่ย้วยผมเป็นนายกต่อ ไม่สนับสนุนฝ่ายค้าน <laughs> ขำซะจน กระโถนอยู่ไหนวะเนี่ยธรรมดาตั้งไว้ตรงนี้นะกระโถนเฮ้ย เอากระโถนมาหน่อยสิอืม นิดาโพว่าไงนิดาโพ เปิดผลสำรวจความเห็นประชาชน หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า หน่วยตัวอย่างวันวานวันนี้ของพรรคประชาธิปัตย์ในภาคใต้ เอาอย่าไปพูดถึงเขาเลยกระแสลดห้องลดห่วมอะไรก็เอา ปลื้มสุนันทาโพชูจุรินเป็นนายกเอออย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อยอุดด้า ค่อยชื่นใจหน่อย ชูจุรินเป็นนายก เอามันนโยบายแปลกนะ นโยบายแปลกตอนนี้ไข่แพงแล้วต้องชั่งกิโลขายไม่ทบทวนหน่อยก็แล้วกัน เออแล้วก็ไอไอโครงการอะไรเฉลิมชัยรัฐมนตรีเกษตรน่ะ เราจะเป็นผู้ส่งออกตั๊กแตนอันดับหนึ่งของโลก อ่า ตั๊กแตนครับ จะเป็นวาระแห่งชาติครับการเกษตรคือ จิ้งหรีดตั๊กแตน เอา ทีนี้ ธรรมนัสขนหัวลุกเนี่ย ก้าวไกลจะแลนสไลด์ คือคนเขาดูละหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยพรรคไหน พรรคไหนที่มันพอจะเป็นที่พึ่งที่หวังได้ ก้าวไกล เสรีรวมไทยของพลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทเสรีพิสุทธิ์ เฮ้ย ผลงานโดดเด่นชัดเจนจริงไหมล่ะใครกล้าเถียงผมบ้าง เสรีพิสุทธิ์พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ผลงานโดดเด่นชัดเจนเถียงผมไหมล่ะ มีเสียหายอะไรฝ่ายค้านไม่มีเสียหาย เพื่อไทยไม่มีเสียหาย ไม่มี นะมีไปกินกล้วยบ้างธรรมดา นะก้าวไกลก็มีบ้างไปกินกล้วยเขาเรียกงูเห่าก็ไปกันเยอะแยะแล้ว นะออกจากกรงออกจากรูไปแล้วไปอยู่ที่อื่นก็ว่าไป คือไอ้อย่างเนี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมดาต่างชาติเขามองอยู่อย่างที่ผมบอก ต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองเขามองอยู่บริบทของพรรคการเมืองไทยเนี่ย ถามว่ามีคนหนุนไหมมี มีมีคนสนับสนุนครับ ในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ชาติมหาอำนาจอย่าง สหภาพยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพราะโจไบเดนเขาประกาศนโยบายของเขาแล้ว ว่าเขาสนับสนุนประชาธิปไตย ฉะนั้น ในต่างประเทศพรรคการเมืองไหนเนี่ยที่มันเป็นประชาธิปไตยเนี่ย เขาก็สนับสนุนเขาก็เห็นด้วย การสนับสนุนของเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องทองหรือเป็นเรื่องเงินเรื่องคือเขามาเกี่ยวข้องกับพวกนี้ไม่ได้ เข้ามาเกี่ยวข้องในการที่จะมาสนับสนุนประเทศไทยด้วยการ เข้ามา เข้ามาโดยการ เข้ามาคือว่ามา มาอะไรเขาเรียกมาอะไร นะ มามาอุดหนุนพรรคการเมืองครอบงำครับ เขาเรียกว่ามาครอบงำพรรคการเมืองในต่างประเทศไม่ได้ ไม่มีใครเขาครอบงำและพรรคการเมืองเขาก็ไม่โง่ให้มาครอบงำเรื่องนั้น ฉลาดหน่อยก็มาใต้ดินสิเออ เพราะเทรนโลกวันนี้เทรนโลกวันนี้มันคือระบอบประชาธิปไตย มันคือระบอบประชาธิปไตยอย่างที่ผมบอก ฉะนั้นไม่ว่าชาติไหนเขาก็ชื่นชอบระบอบประชาธิปไตยถ้าเห็นพรรคการเมืองยืนอยู่ในหลักประชาธิปไตย เขาก็สนับสนุน ฉะนั้นการที่รัฐบาลประยุทธ์ คุณประยุทธ์คุณสามปอคุณ คุณประวิตรคุณอนุพงษ์ตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย มันไม่ได้มาจากประชาธิปไตย ผมตะโกนถามหลายครั้งแล้วเขาโง่หรือวะ เขาไม่ได้โง่หรอกครับเขาถึงรู้อะไรเป็นอะไรถ้าพรรคการเมือง ที่มันมีความเป็นประชาธิปไตยได้ เข้ามาและแก้รัฐธรรมนูญซะ ให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญที่เรียกว่าสสร บ้านเมืองมันก็จะเดินหน้าไป ที่มันยักษ์ตื้นติดกึกยักษ์ลึกติดกักเวลานี้ก็เพราะ รัฐธรรมนูญฉบับเฮงซวยฉบับนี้ ฉบับสลึงเดียวฉบับไม่ถึงบาท นะ ที่ผมบอกไว้เป็นประจำมันไม่มีทางการส่งออก เจ๊งบง หรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวที่รัฐบาลกำลังดำเนินการ ผมกล้ารับประกันมันไม่ประสบความสำเร็จ มันเนื่องมาจากเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยครับ ไม่ได้เป็นประชาธิปไตย ซึ่งพรรคการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆท่านดูเองก็แล้วกัน ผมไม่เอ่ยผมไม่ชมพรรคไหนไม่เชียร์พรรคไหนหรอกครับแต่บทบาทของพรรคการเมืองพวกนี้มันแสดงให้เราเห็น ว่าคุณได้มีพฤติกรรมพฤติการกันอย่างไรบ้าง ดูครับดูพรรครัฐบาล ถึงเวลาคุณประกาศว่าเฮ้ยไม่หนุนเผด็จการไม่เอาเผด็จการนู่นนี่นั่นตั้งสวมาจำได้ไหมพรรคไหนพูด นะเพ้อแพลบเข้าไปผสมพันธุ์เลย แล้วอย่างนี้จะให้เชื่อถือได้ยังไง จะให้เชื่อถือได้ยังไง เอาละแคนดิเดตนายกของคุณว่ากันไปเมื่อวานนี้ผมก็เสนอแคนดิเดตหลายคนลือกันหึงเลยว่าพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์จะมาเป็นหัวหน้าพรรคเอ้ยขออภัยจะมาเป็นอะไรเป็นแคนดิเดตนายก และก็บอกว่าได้มีการทำโพลกันแล้ว นะได้มีการทำโพลกันแล้วว่า สมาชิกเนี่ยอยากได้เศรษฐาทวีสิน พอมาวันนี้เขาบอกยี่สิบแปดนี่ เพื่อไทยจะประชุมที่ขอนแก่นแล้วก็จะแต่งตั้งกรรมการเพิ่มขึ้น ซึ่งในพรรคก็ยังมีความเห็นแตกต่างกันอยู่ วันนี้เกรียงกันตินันรองหัวหน้าพรรคแกนนำภาคอีสาน ก็ตั้งคำถามแบบทีเล่นทีจริงถึงความเป็นไปได้ในการจะให้คุณหญิงพจมานดามาพงศ์ อดีตภรรยาของโทนี่แมวมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อสู้ศึกในการเลือกตั้งครั้งต่อไป เกรียงก็ให้เหตุผลว่าถ้าหากคุณหญิงพจมานมารับตำแหน่งเชื่อว่าจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดลูกน้องเก่าๆกลับมาหมด ถ้าคุณหญิงพจมานรับปากจะมาเป็นหัวหน้าพรรคเจ้านายผมคือทักษิณจะว่าไง ก็ปรากฏว่ามีการประชุมกัน ผู้คนก็ปรบมือกันยกใหญ่ครับ เพราะงานนี้อดีตนายกทักษิณก็วิดีโอคอลเข้ามาคุยกับสสด้วยก็มีเนื้อหาในคลิปครับ เมื่อโทนี่วูดซัมหรือทักษิณชินวัตรนะดร.ทักษิณเขาได้ฟังคำถามก็ถึงกับอมยิ้มครับ อมยิ้มและตอบว่าคุณหญิงพจมานเป็นคนไม่ชอบการเมืองที่สุด และที่ผ่านมาตกกระไดพลอยโจร คุณหญิงอาจจะอายุมากไปนะและถ้าไม่จำเป็นอย่างยิ่งยวดคุณหญิงจะไม่ขอลงการเมือง เพราะไม่ชอบการพูดจาปราศัย ไม่ถนัดปราศัยไม่ถนัดที่จะพูดต่อหน้าคนเยอะๆนั่งเป็นประธานในการประชุมน่ะพอได้แต่ว่าไปขึ้นปราศัยขึ้นเวทีทักทายประชาชนคุณหญิงพจมานทำไม่เป็น นี่ดร.ทักษิณพูด เกรียงกันปีนันเกรียงเกรียงใช่ไหมคือเกรียง พี่เกรียงพี่เกรียงกันตินัน ก็กล่าวทีเล่นทีจริงว่าที่ผมคิดไว้ในใจไม่ผิด ท่านจะเจ็บเก็บคนหญิงไว้ใช้คนเดียวก็ทำให้ผู้ร่วมงานรวมทั้งดร.ทักษิณต่างหัวเราะชอบใจโดยช่วงท้ายคลิป โทนี่วูดซัมหรือดอกเตอร์ทักษิณก็บอกว่าผมมีหลายแนวทาง รับรองว่าแต่ละแนวทางเนี่ยสสคิดจะออก เพราะไปรับตังเขามา แล้วเอาตังไปคืนเที่ยวนี้ต้องชนะแบบแลนสไลด์เว้ย เพราะว่าชนะธรรมดามันไม่ให้เป็นรัฐบาลหรอกต้องชนะแลนสไลด์ นี่นี่เข้าใจเข้าใจจุดจุดชนวนนะครับว่าถ้าชนะธรรมดาเขาไม่เป็นรัฐบาลหรอกต้องชนะแบบแลนสไลด์ ถ้าชนะแลนสไลด์ มันไม่กล้าเป็นรัฐบาลต้องเอาแลนสไลด์ชนิดที่มันไม่กล้าเป็นรัฐบาล ออกมาพูดอย่างนี้เพราะทักษิณมาร่วมประชุมด้วย นี่จะเป็นการเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่าเดี๋ยวมีคนร้องอีก พี่แมวมีคนร้องอีกตัวร้องมีอยู่แล้วออกไปจากพรรค เพราะว่าแทรกแซงไงเข้ามาครอบงำ นะเข้ามาครอบงำ คือพวกนี้เขาเขาจ้องเก็บ เก็บ เก็บคลิปการประชุมพวกนี้แล้วก็ดันเอาคลิปออกไปโซเชียลรีบลบไปเลย นะรีบลบไปเลยเหมือนกับพรรคการเมืองกอไก่ มีการมาร่วมประชุมของ คณะที่ ที่ถูกยุบไปแล้วเสร็จแล้วเขาเก็บคลิปไว้ขู่ไง เก็บคลิปไว้ขู่นะเขาก็บอกว่าเฮ้ยกูไม่กลัวมึง กูไม่กลัวมึงเอาคือไอ้พวกนี้มันจ้องอย่างเดียวจะยุบก้าวไกลจะยุบเพื่อไทยจะยุบพวกนี้ยุบยุบยุบครับเพราะมันกลัว ขนหัวลุกไงครับอย่างที่ผมบอกเอาขนหัวลุกจริงๆนะ ก็เป็นเรื่องเขาเรียกอัปเดตทางการเมืองครับ อัปเดตทางการเมืองให้ท่านได้ฟังไว้ว่า ความคิดเห็นส่วนใหญ่มันตกผลึกแล้ว แต่คนอยากได้ อยากได้นายหญิงที่ดีกว่า ของพรรคเพื่อไทย เพราะว่านายหญิงใจดีนายหญิงใจถึงนายหญิงเป็นคนพูดจริงทำจริงครับ yes เป็น yes no เป็น no ให้เป็นให้ไม่ให้เป็นไม่ให้และเป็นคน มีความยุติธรรมในหัวใจนายหญิง หรือหรือคุณหญิงอ้อเนี่ยนะครับก็อยากได้คนเนี้ย นะเพราะว่าเพราะว่าแคนดิเดตนายกก็ดีหัวหน้าพรรคก็ดีเนี่ย พรรคเพื่อไทยเขาจะเอาคนใกล้ชิดจะเอาคนที่อยู่ในตระกูลคือเอาคนที่ไว้ใจได้ นะคนอื่นมาเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้แล้วจะทำไงอ่ะ ไปโทษเขาไม่ได้แล้วครับ เพราะไทยๆมันจะเป็นอย่างนี้นี่การเมืองแบบไทยๆการเมืองแบบระบอบประยุทธ์ยังไงล่ะใช่ไหมก็ต้องเอาอย่างนี้ไปสู้กับเขา เอาไปสู้กับเขาเอาไม่ว่ากันไม่ว่ากันไม่วิจารณ์ละเดี๋ยวทัวร์ลงวิจารณ์ไม่ได้นะรักใคร่ชอบคอกันอย่างนั้นนะแต่นี่วิจารณ์ไปเยอะแล้วโว้ย อ่าวิจารณ์ไปเยอะแล้ว ก็เอามาเล่าให้ฟังกัน ก็อย่างนี้ แฟนรายการ นะแฟนคลับ ก็เรื่องของ บอกว่า เบต้ากลูแคนเอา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 รีบซื้อกันซะซื้อสี่แถมหนึ่งนะมีโปรโมชั่น มีโปรโมชั่น ของเบต้าวัน เบต้าวันนะครับเบต้าวันคือเบต้ากลูแคนจากยีสต์ นะและมีผสมวิตามินซีวิตามินอีโคเอนโคเอนไซม์ คิว เท็น นะสุดยอดเลย และเป็นเบต้ากลูแคนจากยีสต์ขนมปังที่ เรียกว่ามีคุณภาพชนิดเข้มข้นจากสหรัฐอเมริกานี่สบายใจหายห่วงได้ นะตามคุณสมบัติของเบต้ากลูแคนคือมันสร้างภูมิต้านทานได้ให้กับครอบครัวของท่านใครที่ฉีดวัคซีนมาแล้วก็ทานเถอะครับทานได้บางทีฉีดมาแล้วภูมิมันหายภูมิต้านทานมันหายก็สร้างภูมิต้านทานแต่ฉีดมาแล้วบางทีภูมิต้านทานมันดีไปฉีดกัน ไปฉีดกันเถอะครับไม่ต้องไปรักตัวกลัวตายมันถึงเวลา จะตายมันก็วายชีวาวาส ถ้าถึงเวลาไม่ตายมันก็วายชีวาวัน มันมันก็ไม่วายชีวาวันถึงเวลาจะตายมันก็วายชีวาวาส ถึงเวลาไม่ตาย มันก็ไม่วายชีวาวัน แต่ถึงเวลาจะตาย ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกยังเสือกตายครับ นะพรศักดิ์ส่องแสงอยู่เฉยๆหยุดหายใจ ก็ไม่รู้เกิดจากอะไรครับหลายคนก็บอกเฮ้ยไปฉีดวัคซีนมาได้แค่สิบสี่วันเข็มสอง เฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า วันนี้ก็มีข่าวพวกนี้เยอะครับ แล้วก็บอกว่าเกิดจากวัคซีนวัคซีนวัคซีนแต่หมอก็ไม่ได้วินิจฉัยวิเคราะห์อะไรเลยก็พูดกันไปลือกันไปกลัวกันไปกล้ากันไปกล้ากล้าหน่อย คนเราเกิดมาต้องตาย ไม่ว่าตายช้าตายเร็วนะครับสร้างความดีไว้เล่นการเมืองทำงานการเมืองก็สะสมชื่อเสียงเพื่อวงตระกูลและความดีไว้ ผมคิดอย่างนี้ เอาชนะอย่าเอาชนะกันด้วยเงินเอาชนะกันด้วยซื้อเสียงบ้านเมืองมันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ถ้าเอาชนะกันตรงนี้ มันย่ำเท้าอยู่กับที่ เหมือนกับเล่นดนตรีอย่างที่ผมว่า คุณเล่นดนตรีครับวงนี้เอาเดี๋ยวเปลี่ยนไอ้นี่มาเดี๋ยวเปลี่ยนไอ้นี่มาเดี๋ยวเปลี่ยนไอ้นี่มาไม่เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเขาได้มีการเปลี่ยนแปลงเลย แล้วอนาคตข้างหน้าของลูกหลานจะเป็นยังไง ทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีโดยเอานโยบายมาสู้กันเอามาสู้กันครับ เอามาคิดเอามาแสดงให้พี่น้องประชาชนเห็นเหมือนกับเวลาเนี้ย กำลังเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกอบต. ห้าพันสามร้อย แห่งทั่วประเทศ เรียกร้องครับ ให้สู้กันด้วยความคิดความอ่าน มันเป็นประชาธิปไตยระดับรากหญ้าระดับรากฐานระดับ ตำบลหรือระดับ ที่มันเป็นฐานของประเทศชาติ แต่ถ้าฐานของประเทศชาติมันล้มคลืนด้วยการใช้เงินซื้อเสียง ห้าพันสามร้อย แห่งเนี่ย ลูกหลานวันข้างหน้าเหลียวไปดูสิครับ จะอยู่ยังไงจะกินยังไงเมื่อคุณจ่ายกล้วยซื้อกล้วยใช้เสียงแล้วเอาเข้าไปถอนทุนคืน ชิบหายวายป่วงหมด สู้กันด้วยนโยบายว่าคุณคิดจะทำอะไรขึ้นมาเป็นนายกอบตคุณคิดจะทำงานอะไรรับใช้ประชาชนยังไง นะจะสร้างสรรค์อะไร มีนโยบายอะไรที่จะทำให้ตำบลของท่านเจริญ นี่ผมพูดกับพี่น้องประชาชนในฐานะคนไทยคนหนึ่งทั่วประเทศ ห้าพันสามร้อย แห่งที่มีการเลือกตั้งอบต.ฝากให้คิดครับ ขอบพระคุณจริงๆครับที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์วันนี้ นะและก็ช่วยกดไลค์กดแชร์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  นะ ก็พรุ่งนี้พบกันใหม่ครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ